เลี้ยงลูกให้ฉลาดอย่ารอให้ถึงอนุบาลก็สายซะแล้ว เพราะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของสมองสร้างเสร็จตั้งแต่ สาม ขวบ มาดูกันค่ะ ว่าต้องทำอะไรกันบ้างหมอมาได้ทำการสรุปจากบทความของนายแพทย์ประเสริฐผลผลิตการพิมพ์ ข้อแรก อุ้มกอดบอกรักเพื่อให้เกิดแม่ที่มีอยู่จริง เพราะเกิดแม่ที่มีอยู่จริง ก็จะเกิดสายสัมพันธ์พอเกิดสายสัมพันธ์จะเกิดวาจาประกาศสิทธิ์ถ้าอยากพูดแล้วให้ลูกเชื่อฟังทำตามเรื่องจากข้อนี้เลยค่ะ ข้อ สอง อ่านนิทานให้ลูกฟังมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ บ้านไหนไม่มีเวลาเลย คุณพ่อคุณแม่ออกไปทำงานนอกบ้านอย่างน้อย ขอข้อนี้นะคะ รับรองค่ะ ว่ามันคุ้มค่ากับเวลาที่คุณจะเสียแน่นอนค่ะ ข้อ สาม นิ้วมือคือสมองของลูก อยากให้ลูกฉลาดต้องให้ลูกเล่นทราย ปั้นดินน้ำมัน ตัดฉีกแปะเศษกระดาษเล่น ว่าเล่นโคลนเนี่ยค่ะ ยิ่งสร้าง อี เอฟ เลยค่ะ เพราะยิ่งเล่นเยอะสมองของลูกก็จะยิ่งพัฒนา ลูกก็จะยิ่งฉลาดค่ะ ข้อ สี่ สองขวบปีแรกห้ามดูหน้าจอทุกชนิด ถ้าไม่อยากให้ลูกเนี่ยสมาธิสั้นขี้โมโห หรือว่าเป็นออทิสติกเทียมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรงดจอให้น้องตอนสองขวบปีแรกนะคะ ข้อที่ ห้า ห้ามลูกให้น้อยที่สุดค่ะ แต่ว่าควรตั้งกติกา สาม ข้อนี้ค่ะ ที่เป็นข้อห้ามข้อแรก ห้ามทำร้ายตัวเอง ข้อที่ สอง ห้ามทำร้ายผู้อื่น ข้อที่ สาม ห้ามทำร้ายข้าวของโดยเจตนาค่ะ ข้อ หก มอบหมายงานบ้านให้ลูกตั้งแต่เล็กๆค่ะทำงานบ้านเสร็จแล้วค่อยไปเล่นค่ะ เพื่อเป็นการฝึก อี เอฟ ที่ดีมากๆเลย ทั้งหมดหมามาได้สรุปจากคู่มือการเลี้ยงลูกของนายแพทย์ประเสริฐผลผลิตการพิมพ์ค่ะ แล้วก็มาแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกตามคุณหมอประเสริฐบ้างคะ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะคะ